ไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ดำ
ดำ233นัทวิจับ234สันติพัฒน์คอย
ดำ
ดำ234สันติพัฒน์จับ237ณัฐกรคอย
ดำ
ดำ237ณัฐกรจับ239นิติศักดิ์คอย
ดำ
ดำ239นิติศักดิ์จับ388กฤษฎากรคอย
ดำ
ดำ388กฤษฎากรจับ243อภิสิทธิ์คอย
ตัวนี้ก็มี ที่สองนะครับ
ฐานบกฐานที่2กทบ14 243อภิสิทธิ์จับ389เสียงตั้งคอย
เป็นผู้ที่อย่างดีฐานบกฐานที่หนึ่งกทบ14
ฐานบกฐานที่1กทบ14
ก็เสียมาเป็นหลัก ตัว
389เสียงตั้งจับ390
เป็นที่หนาซึ่งเลยมันเป็นก็เสียก็ยังเสีย เป็นมาแล้ว
ดำ390ชุ่มฉ่ำจับ172นิวัฒน์พระปรีชาคอย
ดำ
ดำบอกเอายังมาที่นี่
ดำ
ดำบอกอีกแล้ว พามาอีกแล้ว พาส่วนมากตลอดได้ป่ะ
172 วิมลพระเดชาจับ178ธีรวุฒิคอย
พาว่างันกะทีค่านี้รอดปะเนาะ
บัวแห้งแล้วผมพี่
ปวดทั้งใจยังอยู่
ค่าถือนี่ซะเนาะ
นิมนต์หลวงพี่
นั่น
นำทางเราต่อไปครับดำ
ดำ178ธีรวุฒิจับ179นวพลคอย
มาก็ติดกันติดกันไปเลย ติดกันไปเลย
ดำ
ดำ179นวพลจับ180อาทิตย์คอย
ว่าใจเลย
เสียก็เป็นคนต่อ กันบางที
เหนื่อย
เสีย
ส่งมือ
นายไม่รอดแน่
เสียยังไงเสีย เสียยังไงเสียก็เป็นติดกัน
หาหลวงคนที่สองมท14
ไปแดงเนี้ยไปซ้อมใหม่ มันบอก ไปแดงเนี้ยซ้อมใหม่
ฐานบกผลัดที่2มทบ14 180อาทิตย์จับ181พัฒน์คอย
ฐานบกคนที่สองมท14
ฐานบกผลัดที่2มทบ14
แดงเนี้ยไปเดียวเนี่ยเสียอีกแล้ว
181นัทพัฒน์จับ182พงศิริคอย
เราลงงเหงากว่าด้วย
เรียบร้อย
ดำ
ดำ182พงศิริจับ185อานนท์คอย
เวียนเวียนเวียน เวียนนี่ไปพ้นเป็น มันหนักเลย
ดำ
ดำ185อานนท์จับ186พัทรพงศ์คอย
เอาไปรถหุ่นดิ เอาไปรถหุ่น
ตันอย่างแบบ นี่นะ
ดำ
ดำ186พัทรพงศ์จับ187ชนนยูพลอย
เรือผมอ้วนนี้แล้ว อันนี้บักเตะตาเหลี่ยม บักตาเหลี่ยม
ในช่วงไอ้นาทีไอ้เรียน ดำ
ดำ187ชนนยูจับ191ทิชาชาติพลอย
เดี๋ยวกูใส่มือ
ดำ
191ทิชาชาติจับ193พัทรพงศ์พลอย
อ้วนว่าหลอดแก้ว
เดี๋ยว ให้น้องสองคนไป คนแรกนะ ยืนรอยืนรอ
หลอดเนี่ย
น้องคนนี้ ทำให้ผมรอนานมากนะไปเข้าห้องน้ำอยู่บ้าน โชว์ เอาที่ไหน เอา โอ้ย โอเคครับเสร็จสิ้นการจับฉลากครับ